ถึงคิวไต้หวัน พิษเอกสารลับชี้หากจีนบุกยึดน่านฟ้าได้ทันที เป็นแผนสหรัฐหลอกขายอาวุธ และซ้ำรอยยูเครน จากกรณีที่มีรายงานว่าเอกสารลับที่กล่าวอ้างว่าถูกปล่อยออกมาโดยสมาชิกกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิทางอากาศของสหรัฐรายหนึ่ง ในเหตุการณ์ล่วงละเมิดด้านความมั่นคงครั้งใหญ่ที่สุดของอเมริกาในรอบกว่าทศวรรษเผยให้เห็นว่าบรรดาผู้นำทางทหารของไต้หวันมีความคลางแคลงใจว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของพวกเขาว่าจะสามารถตรวจจับขีปนาวุธที่ถูกยิงออกมาได้อย่างแม่นยำหรือไม่ ในขณะเดียวกันฝูงบินของพวกเขามีแค่ครึ่งเดียวที่มีศักยภาพต่อสู้กับศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2566 ทางเว็บไซต์ Top Core ได้มีการรายงานว่าเอกสารลับของเพนทากอนที่หลุดออกมานั้นชี้ให้เห็นว่าไต้หวันไม่น่าจะสามารถตอบโต้ความเหนือกว่าทางทหารทางอากาศของจีนได้ เรื่องนี้ถูกรายงานโดยหนังสือพิมพ์อเมริกัน The Washington Post โดยอ้างถึงเอกสารลับของเพนทากอนที่รั่วไหลไปยังเครือข่าย ตามสิ่งพิมพ์ไต้หวันมีความเสี่ยงอย่างยิ่งต่อความเหนือกว่าของกองทัพอากาศจีน ในการตีพิมพ์ของ The Washington Post ให้ความสนใจกับรายละเอียดที่สำคัญอื่นๆ กล่าวคือการที่จีนใช้เรือพลเรือเพื่อวัตถุประสงค์ทางทหาร หนังสือพิมพ์เชื่อว่ากลยุทธ์ดังกล่าวของ PRC กลายเป็นอุปสรรคสำหรับหน่วยข่าวกรองของสหรัฐในการตรวจหาความเป็นไปได้ที่ปักกิ่งเตรียมการรุกราน โดยทั่วไปแล้วเอกสารลับของเพนทากอนที่รั่วไหลไปยังเว็บไม่ได้เพิ่มการมองโลกในแง่ดีให้กับผู้สนับสนุนเอกราชของไต้หวัน ตามรายงานของ Washington Post เกาะนี้ไม่มีความมั่นใจมากนักในพลังของระบบป้องกันภัยทางอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทัพที่มีความกังขาเกี่ยวกับความสามารถของระบบป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวัน ในการตรวจจับการยิงขีปนาวุธได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้เครื่องบินเพียงเครื่องหนึ่งของกองทัพอากาศไต้หวันเท่านั้นที่สามารถปฏิบัติภารกิจรบได้ พูดตามตรง สิ่งพิมพ์ของ The Washington Post นั้นคล้ายคลึงกับรายงานของสื่อตะวันตกอย่างมาก เกี่ยวกับความไม่พร้อมของกองทัพยูเครนในการตอบโต้ ซึ่งทำให้เกิดข้อสงสัยอีกครั้งเกี่ยวกับความถูกต้องของเอกสารลับของกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่รั่วไหลไปอย่างเครือข่าย ขณะเดียวกันทางด้านของดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Blockdit โดยบอกว่าอเมริกากำลังจะหวานคอแร้งกับไต้หวันอีกรอบ ผมเคยประเมินให้ทุกท่านอ่านนานแล้วว่ารัฐบาลจีนใช้เวลาไม่ถึง 3 ชั่วโมงก็จะปราบกองทัพเรืออเมริกันและไต้หวันได้ราบเรียบเป็นหน้ากลอง โดยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่เตรียมเอาไว้ต้อนรับอเมริกาโดยเฉพาะ อเมริกาเองก็รู้ดี เพราะที่พยายามเข้าไปหาเรื่องขัดแย้งที่ไต้หวัน ล้วนทำเพื่อขายอาวุธตนให้ไต้หวัน เกาหลีใต้และญี่ปุ่นเท่านั้น อเมริกาไม่มีศักยภาพที่จะก่อสงครามกับจีนที่ไต้หวันขณะนี้เหมือนอย่างที่รบกับรัสเซียในยูเครนได้อย่างแน่นอนข่าวรั่วจากเพนทากอนซึ่งประเมินอาวุธไต้หวันว่าสู้จีนไม่ได้เลยจึงออกมาช่วงนี้ ผู้นำโง่อย่างนางไช่อิงเหวินอ่านข่าวแล้วก็คงนอนไม่หลับ ต้องหาทางซื้ออาวุธอเมริกาเพิ่ม หวานขอแรงอเมริกาอีกรอบแล้วงานนี้ นิสัยรัฐบาลอเมริกามีอยู่แค่นี้